ถึงแม้ว่าวันนี้ผมต้องอำลาในฐานะนักการเมืองในฐานะผู้แทนราษฎร แล้วการเดินทางบทนั้นของผมมันก็จบลง แต่ในขณะเดียวกันผมยังจะเริ่มต้นในการทำการเมือง ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง แล้วก็จะไม่ทิ้งไปไหนไม่ทิ้งประชาชนไปไหนตราบใดที่ประชาชนยังไม่ทิ้งผมแล้วก็ยังไม่ต้องการรวมถึงการทำทุกวิถีทางในฐานะพลเมืองคนไทยคนหนึ่งในการทำให้บ้านเมืองดีขึ้นและช่วย พาหนะใหม่ ของเพื่อนๆอดีตพรรคก้าวไกลตามที่กฎหมายอนุญาต ในการที่จะทำให้พวกเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลที่ดีที่สุด เท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาท่านอาจจะรู้สึกผิดหวังอาจจะรู้สึกโกรธแค้น หรือมีน้ำตา ไม่ว่ากันครับ วันนี้หนึ่งวันเรามาเศร้าเสียใจโมโหให้ได้เต็มที่พรุ่งนี้เราขีดเส้นต่อหน้า แล้วเราจะก้าวข้ามมันไป เราจะเอาความคับแค้นใจความโมโหพลังงานที่มันมีอยู่ตอนนี้เราจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินพวกเราครับเราจะผลักมันและไประเบิดมันในคูหาทุกการเลือกตั้งต่อจาก
ไม่เกินความคาดหมายสำหรับนักวิเคราะห์การเมืองกรณีที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่สั่งยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็ตัดสิทธิคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะสิบเอ็ดคนเป็นเวลาสิบปี การเกิดขึ้นของพรรคก้าวไกลนะครับใช้เวลาแค่สี่ปีเท่านั้นนะครับหลังจากเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยถูกยุบเลยอันเนื่องมาจากว่าปีหกสามตอนนั้นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้นำสสนะครับซึ่งถูกยุบจากพรรคอนาคตใหม่ไปสังกัดพรรคก้าวไกลและก็ต่อมาก็บรรดาสมาชิกพรรคนะครับก็ลงมติให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคและก็ให้นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นเลขาธิการพรรคนี่นะครับในตอนนั้นย้ำว่านะครับเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็หลังจากนั้นนะครับทางคุณพิธาและก็คุณชัยธวัฒน์เนี่ยได้นำลูกทีมนำพรรคเนี่ยเข้าสู่สนามการเลือกตั้งนะครับในปี หกหก ก็คือผ่านปีที่ผ่านมา และก็ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคก้าวไกลนะครับเนี่ยชนะเป็นที่หนึ่งได้สสอันดับหนึ่งในสภาแล้วก็มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแต่เป็นที่น่าสังเกตว่านะครับพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมากในสภามีความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลหลายครั้งนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จ จนแล้วจนรอดนี่นะครับเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยไปเอาพรรคการเมืองนะครับอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าซึ่งร่วมรัฐบาลจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาร่วมกันในจัดตั้งรัฐบาลแล้วทำให้พรรคก้าวไกลนี่นะครับเป็นพรรคฝ่ายค้าน หลังการเลือกตั้งปรากฏว่ามีคนไปร้องมีคนไปร้องกกต.อยากจะให้กกต.นี่สอบหน่อยสอบเรื่องอะไรครับสอบเรื่องกรณีของนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เอาไปใช้บอกว่านโยบายบางเรื่องบางข้อบางประการเนี่ยมันไปทำนองว่าจะไปล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่ กกต.ก็รับเรื่องไว้แล้วก็เสนอต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากได้มีการพิจารณานะครับและก็สุดท้ายนะครับกกต.เนี่ยเสนอเรื่องนี้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา แล้วก็ต้องการให้ศาลเนี่ยสั่งยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็แน่นอนฮะนะครับอย่างเช่นที่ทราบกันก็ศาลก็ได้มีการสั่งยุบพรรคก้าวไกล และก็สั่งตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยสิบเอ็ด คนเป็นเวลา สิบ ปี นะครับเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าพรรคก้าวไกลเกิดขึ้นเมื่อปี หกสาม แต่ว่ามาจบลงในปี หกเจ็ด เวลาเพียงไม่เกิน สี่ ปีเท่านั้นนี่นะครับ ทีนี้มันมีข้อสังเกตในทางการเมืองท่านผู้ชมที่เคารพฮะ นะครับพรรคก้าวไกลเองเนี่ยนะในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพรรคที่ได้เสียงข้างมากในสภา แต่นะครับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครั้งแล้วครั้งเล่ามีความพยายามที่จะเจรจากับพรรคเพื่อไทยแต่สุดท้ายนะครับพรรคเพื่อไทยก็หยิบพุงปลามันนี้ไปกินนะครับเขาว่ากันว่าสาเหตุที่พรรคก้าวไกลเนี่ยที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะมันมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องและกรณีสั่งยุบพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่ามีเรื่องของการเมืองมาเกี่ยวข้องเหมือนกันหลายคนนี่บอกว่าพรรคก้าวไกลนะครับได้รับการ เลือกนะครับสสมาเนี่ยถึงสิบสี่ล้านกว่าเสียงแต่ว่ามาถูกคนไม่กี่คนเนี่ยตัดสินนะครับแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเองนะครับก็ยังออกมาแถลงการบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการริดรอนสิทธิ์ของประชาชนหรือไม่นะครับจับตาต่อไปนะครับว่าพรรคที่มาแทนพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าพรรคชื่ออะไรนะครับนะฮะจะมีอายุอีกกี่ปีนะครับถึงจะจะเกิดขึ้นแบบพรรคก้าวไกลนี้หรือไม่ต้องจับตาดูนะครับนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นมานะครับถ้าหากว่าชื่นชอบแป๊ะแซะข่าวก็กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ